สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ครูเจนเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ครูเจนมีหูด้วยวันนี้ครูเจนเป็นกระต่ายนะคะ วันนี้ครูเจนเป็นพี่กระต่ายมาหาเด็กๆนะคะ เด็กๆเรายังอยู่ในหน่วยปฐมนิเทศกันอยู่ใช่ไหมคะ หน่วยปฐมนิเทศวันที่สองแล้วเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคุณครูนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้รู้จักคุณครูมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะเข้าบทเรียนครูเจนมีกิจกรรม Brain Gym มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรม Brain Gym คืออะไรไม่ยากเลยนะเด็กๆ มันเป็นการฝึกสมองแล้วก็ฝึกสมาธิเด็กๆก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะอ้าวไม่ยากเลยเรามาลองทำตามครูเจนนะคะ ขั้นแรกเด็กๆเอามือขึ้นมาหนึ่งข้าง และทำเป็นตัว L ใหญ่นะคะอ่าแบบนี้เลย ยากไหมคะอ่ะเด็กๆทำตามเลยค่ะ เอามือขึ้นมาแบบนี้นะและอีกข้างหนึ่งเด็กๆจีบแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าจีบใช่ไหมคะอ่าแล้วเราได้สองข้างใช่ไหมเราก็จะมาสลับกันหนึ่งสองสามปิ๊ชว้าว เห็นไหมเราสลับกันแล้วใช่ไหมคะเด็กอ่ะไหนลองสลับกันแบบเดิมหนึ่งสองสามปิ๊ชอ้าวได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะทำตามไหนลองทำสักสามรอบอ่ะรอบแรกสามรอบหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามอุ้ยเป็นยังไงเด็กยากหรือเปล่าวะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเพิ่มจากสามเป็นห้านะทำพร้อมกันโอเคไหมเด็กนับพร้อมกันด้วยนะหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยเด็กๆทำได้หรือเปล่าคะเด็กๆแต่ถ้ายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆฝึกไปเรื่อยๆก็จะทำได้ครูเจนกว่าจะทำได้ก็ต้องฝึกหลายรอบเหมือนกันนะเด็กๆเกือบผิดเหมือนกันนะโอเคเด็กๆขออีกหนึ่งรอบห้าครั้งนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าโอ้ยเด็กๆลุ้นมากๆเลยว่าจะทำผิดหรือเปล่า เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะโอเคค่ะเก่งกันทุกคนเลยอ่าต่อไปเราไปเข้าสู่บทเรียนนะคะแล้วก็มีการบ้านท้ายคลิปด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ไปเรียนกันเลย ค่ะเด็กๆเรายังอยู่ในสัปดาห์ที่หนึ่งหน่วยปฐมนิเทศนะคะวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ วันที่สองเราจะเรียนเรื่อง ชื่อครูประจำชั้นและชื่อครูพี่เลี้ยงนะคะ คนแรกนะคะใครเอ่ยจำกันได้หรือเปล่า และก็คนที่สองค่ะ เรามาแนะนำทีละคนนะคะคนแรกคือครูประจำชั้นค่ะ ครูประจำชั้นชื่อคุณครูจิดาภาร่าเริงหรือครูเจนนะคะ คนที่สองคือคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ คุณครูเบญจวรรณคงวิชัยหรือครูเบนนะคะ เด็กๆจำได้หรือยังเอ่ยว่าคุณครูประจำชั้นของเด็กๆและคุณครูพี่เลี้ยงของเด็กๆชื่อว่าอะไรบ้างไหนใครจำได้ตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ ครูประจำชั้นชื่อครู อ่าครูเจนนะคะ และครูพี่เลี้ยงล่ะคะชื่อครู ครูเบนค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่าเรารู้จักครูประจำชั้นห้องเราครูพี่เลี้ยงห้องเราแล้วใช่ไหมคะ แต่อนุบาลสองเราเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดห้องด้วยกันแน่ วันนี้ครูเจนจะมาแนะนำคุณครูประจำชั้น และคุณครูพี่เลี้ยงทั้งเจ็ดห้องเลย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูห้องแรกกันนะคะ อนุบาลสองทับหนึ่งนะคะ คุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูรินลพัฒน์เกศศรีรัตน์นะคะ หรือครูอุนะคะ ส่วนครูพี่เลี้ยงนะคะ ชื่อคุณครูธานิสรสาครค่ะ หรือครูสอนนะคะ ค่ะ ต่อไปห้องอนุบาลสองทับสองนะคะ เด็กๆ อนุบาลสองทับสองคุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูมยุรีศรีวงชัย หรือครูยุนะคะ คุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครูละไมเทพละอหรือครูไมนะคะ ค่ะ ต่อไปห้องอนุบาลสองทับสามนะคะ อนุบาลสองทับสามครูประจำชั้นชื่อ คุณครูพนมวันสแบงบานหรือครูอ้อยนะคะ ส่วนคุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครู จิรานันท์รอประดิษฐ์นะคะ หรือคุณครูนันนั่นเองค่ะ ต่อไปอนุบาลสองทับสี่นะคะ อนุบาลสองทับสี่ครูประจำชั้นชื่อ คุณครูจิดาภาร่าเริงหรือครูเจนนะคะ และคุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครูเบญจวรรณคงวิชัยหรือครูเบนนะคะ อ่าต่อไปห้องอนุบาลสองทับสี่แล้วก็ต้องเป็นสองทับ ห้านะคะ อนุบาลสองทับห้าคุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูเบญจาบุษยาตรัสหรือครูเบนนะคะ และคุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครูสุมาลินจิตธรรมหรือครูเก่งค่ะ อ่าก็ได้หมดแล้วนะคะ ต่อไปอนุบาลสองทับ หกนั่นเองนะคะ อนุบาลสองทับหกครูประจำชั้นชื่อ คุณครูพัฒนันรัตนพรับจีนหรือครูหนุ่ยนะคะ และคุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครูพลอยไพลินเรืองสิริหรือครูพลอยนะคะ และห้องสุดท้ายของเราห้องอนุบาลสองทับ เจ็ดนะคะ อนุบาลสองทับเจ็ดคุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูกาญจนาแหมไทยสงฆ์หรือคุณครูกานั่นเองนะคะ และคุณครูพี่เลี้ยง ห้องอนุบาลสองทับเจ็ดนะคะ ชื่อคุณครูจริยามูราสิทธิ์หรือครูตุ๊กตานะคะ ค่ะ ทั้งเจ็ดห้องก็เสร็จลงแล้วนะคะ ถ้าเด็กเจอคุณครูท่านไหน ก็สามารถสวัสดีทักทายคุณครูได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันบ้านนะคะเด็กๆ เขาบอกว่าสนทนาเกี่ยวกับชื่อบุคคลต่างๆที่นักเรียนควรรู้จักตามภาพนะคะอ่ะคนแรกเลยครูประจำชั้น ครูประจำชั้นมีหน้าที่ทำอะไรคะ ก็คือมีหน้าที่ดูแลเด็กๆสอนการเรียน สอนการช่วยเหลือตัวเองต่างๆนะคะ ให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่โตมาอย่างสมบูรณ์และสมวัยนะคะ ต่อมาครูพี่เลี้ยงนะคะ ครูพี่เลี้ยงก็มีหน้าที่คอยช่วยเหลือคุณครูนะคะ ช่วยดูแลเด็กๆ ช่วยเตรียมของ เตรียมสื่อ เตรียมสิ่งต่างๆให้เด็กๆนะคะ ต่อไปครูใหญ่ก็หรือว่าผอ.นั่นเองนะคะ เด็กๆ ผอ.ของเราชื่ออะไรนะคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย อ่า ผอ.ปรีดาวันอินทวิมลศรีนะคะ ผอ.มีหน้าที่ดูแลโรงเรียน ดูแลคุณครูและดูแลเด็กๆนะคะ อ่า ข้างล่างนะคะ ครูพยาบาลมีหน้าที่ ดูแลเด็กๆ เมื่อเด็กๆเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ใครปวดหัวตัวร้อนอาการเบื้องต้นเนี่ย สามารถไปหาคุณครูพยาบาลได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพขวามือนะคะ ข้างบนก็คือภาพแม่ครัวใช่ไหมคะ แม่ครัวมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ อ่า มีหน้าที่ทำอาหารให้เด็กรับประทานนะคะ ทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันเลย มีแต่อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลย ใช่ไหมคะ เราต้องขอบคุณแม่ครัวนะคะ ที่ทำอาหารให้เราทานเนาะ และภาพสุดท้ายค่ะ ภาพของลุงภารโรงใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเห็นนะ เด็กๆมาโรงเรียน ลุงภารโรงก็จะมีหน้าที่ดูแลความสะอาดของโรงเรียนให้โรงเรียนเราเนี่ยน่าอยู่นะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ และคุณเจนขอสั่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ให้เด็กระบายสีภาพที่คุณครูพูดถึงเมื่อกี้เลย สมมติภาพครูประจำชั้นเด็กๆก็ระบายแค่ครูประจำชั้นใช่ไหมคะ ส่วนภาพครูพี่เลี้ยงเด็กๆก็ระบายแค่ครูพี่เลี้ยง ภาพผอ.เด็กก็ระบายแค่ภาพผอ.ใช่ไหมคะ ไม่ต้องระบายนักเรียน ภาพครูพยาบาลเด็กๆก็ระบายแค่ครูพยาบาลนะคะ ภาพแม่ครัวก็ระบายแม่ครัว ภาพลุงภารโรงก็ระบายแค่ลุงภารโรงนะคะ ไม่ต้องระบายนอกเหนือจากที่ครูเจนบอกนะคะ โอเคไหมคะ มาดูการบ้านชิ้นต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้เป็นการบ้านเสริมที่คุณครูแจกไปใช่ไหมคะมีทั้งหมดสามคำสั่งนะคะในใบงานนี้ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนฝึกเขียนชื่อคุณครูประจำชั้นและครูพี่เลี้ยงนะคะ บรรทัดแรกครูเจน ให้ดูเป็นตัวอย่าง บรรทัดที่สองเป็นรอยปะใช่ไหมคะ บรรทัดที่สามให้เด็กเขียนด้วยตัวบรรจงด้วยลายมือเด็กๆเลยนะคะ อ่าเรามาดูคำสั่งที่สองค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมคุณครูให้สมบูรณ์ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตามเสื้อกระโปรงขาคุณครูเนี่ยยังแบบเป็นปะๆให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นตามเลยค่ะ ลากเส้นตามให้สมบูรณ์ แล้วก็ อะไรหายไปคะเด็กๆอ่าส่วนบนของครูหายไป หน้าหัวผมใช่ไหมคะ ตาหูจมูกปาก เด็กๆเติมให้คุณครูด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายเมื่อเติมเสร็จแล้วให้เด็กระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ โอเคค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ห้องครูเจนเก่งกันทุกคนเลย สำหรับวันนี้ครูเจนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย